วัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวพี่โป้งนี่ไม่ได้เลยนะ
เม็ดเล็บเยี่ยวครับ
นี่เม็ดเล็บเยี่ยวครับ
อร่อยมาก
เม็ดเล็บเยี่ยวครับ ชิมครับ
อร่อยมาก
เปรี้ยวอร่อยเลยครับ
อ๋อใช่
สดๆเลยครับจากต้นนี่ครับ
ชนไอ้นี่ไงน่าจะเป็นโค้งโยกเลย
ของโปรดเลยครับ
น่าจะงอเข้ามา
อร่อยครับ
ใช่โค้ง
กินเพลินเลยครับ ถ้าเอาเก็บไปคั่วกับน้ำตาลทรายนี่น่าจะอร่อยเลยครับ มันเลยครับ หอม หอมมากครับ เม็ดเล็บเยี่ยวครับ นี่ กี้
เนี่ยไอ้หนาม
เมื่อกี้กินไปแล้ว เป็นไงพี่โป้ง
เนี่ยแหละหนามที่เกี่ยวปากครับพี่ครับนี่หนามนี่แหละที่เกี่ยวปากอ่ะ
เป็นไง เคยกินไหมนะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคย โอ้โห ของอร่อย
เด็กในเมืองคนนี้
เด็กในเมือง
ของดีเลยเนี่ย
ของดีเลยครับ นี่ครับ
สภาพแต่ละคน มันหนักเพราะไอ้ขาลง
อร่อยจริงครับ
เลย
นี่แหละครับ
เก่งตอนขาลงนี่เลยอ่ะโห
อร่อยจริงๆครับ ไปครับวันนี้เคลิ้มพากินเม็ดอะไรนะพี่ป้องเม็ดเล็บเยี่ยวไหม
เล็บเยี่ยวครับ
เม็ดเล็บเยี่ยวครับไปครับวันนี้ก็สวัสดีครับ